ว้าว เตือนภัยอย่าเพิ่งกดรับ skin ใหม่ Baldum skin นี้เด็ดขาด ถ้าหากไม่ได้ดูคลิปนี้จนจบ แล้วตอนนี้นะฮะ skin ใหม่เตียวเซียนก็แจกฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูว่าต้องรับยังไงกันแน่ กิจกรรมแจกโค้ดไอเทมถาวรแบบยกเซิร์ฟเนี่ยจะเข้ามาในวันไหน กิจกรรมรับ skin ฟรีฮีโร่หายไปไหนกันแล้วนะ และที่สำคัญ skin ใหม่ราคากี่คูปอง ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
ก่อนอื่นเลยนะฮะเราดูที่โปรไฟล์ก่อนเข้าตัวเกมหน้านี้ก่อนเลยนะฮะกิจกรรมใหม่ฉลองปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสองดิฉะนั้นวันนี้พี่ปักขอสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งนะฮะถ้าดูจากทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการรับ skin ฟรีเซนทอร์วอริเออร์ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการ login เพื่อรับ skin ใหม่เตียวเซียนแบบยกเซิร์ฟกันเลยนะฮะแล้วก็ถัดไปเนี่ยมันสามารถเล่นทุกโหมดเฮ้ยมันบอกเลยนะฮะทุกคนว่าพร้อมโหมดพิเศษกลับมาเพียบ ซึ่งโหมดพิเศษกลับมาเพียบเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามมกราคมนี้เท่านั้น และเล่นทุกฮีโร่ฟรีด้วยนะครับ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยในกิจกรรมนี้ตามรูปนะฮะว่าฉลองยอดผู้ติดตาม Garena RoV Thailand ครบ หนึ่งแสนสามหมื่น follower แล้วในทวิตเตอร์ทำไมมันไม่มาแจกโค้ดตามด้านล่างที่มันบอกว่าถาวรยกเซตกันนะพี่ปักพี่ปักเลยหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับว่า Garena RoV Thailand เนี่ยเขาได้ทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะฮะว่าเหลืออีกโค้ดเดียวเท่านั้นที่กำลังจะทำการแจก ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะแจกถึงวันที่ เก้า มกราคมที่กำลังจะถึงในปีนี้นั่นเองนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถึงวันที่ เก้า มกราคมเนี่ย Gm อาจจะเลือกวันใดวันหนึ่งอาจจะเป็นวันนี้หลังจากพี่ปักลงคลิป หรือว่าวันที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใครจะไปรู้ล่ะว่าเขาแจกวันไหนโดยฉะนั้นก็ติดตามช่อง Kilopond ไว้เดี๋ยวพี่ปักจะมาแจ้งข่าวดีนะฮะโค้ดนี้เนี่ยรับได้ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถาวรด้วยนะฮะทุกคนไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะนี่กิจกรรมใหม่วันนี้นะฮะที่มุมขวาล่างจะมีแพ็คตัวพรีเมียร์นะฮะสามชิ้นที่ราคา ยี่สิบสอง คูปองอยู่นั่นเอง ก็คือให้เรากดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อนำในความสำเร็จจัดจัดจัดนะฮะ แล้วมาที่ร้านค้าและเลื่อนมาหามันจะมี Premier Pass อยู่ หน้านี้เนี่ยก็กดซื้อได้เหมือนกันนะฮะถ้าเลื่อนมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณนะฮะว่าเราจะต้อง login กี่วันใช้คูปองเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้ แต่ให้เลื่อนมาล่างนิดนึงมันจะเป็นการ login เราจะต้อง login ให้สะสมทั้งหมดเนี่ยสิบวันนะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการแลกตั๋วไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะทุกคน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ปักต้องขอบอกก่อนนะฮะนี่นี่มันมีเลขวันที่หนึ่งวันที่ห้าวันที่สิบนะฮะย้ำนะฮะหนึ่งห้าสิบแต่หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมฮะว่ามี skin ไหนบ้างที่เขาเอามาแลกให้เรารับในราคา ยี่สิบสอง คูปอง เลือกได้หนึ่ง skin skin แรกก็เป็นของน้องมีน่า skin นี้นะฮะเป็น skin ที่ชื่อว่า Splendid นั่นเองนะฮะหรือว่าใยแมงมุมปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงเธอให้โดนดังปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ย Free Fire เออ skin ที่ สอง ก็คือ skin ของเอลเลนดอร์ skin นี้ในระดับ Valor Pass นั่นเองนะฮะซึ่งพี่ปักคิดว่าควรเลือกรับไอตัวนี้อ่ะเออมันดูดีกว่า เอ้ยและ Splendid เนี่ยเมื่อกี้มันแจกอย่างเยอะเลย skin สุดท้ายก็จะเป็นของน้องอารัมนั่นเองนะฮะ skin นี้ซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะเพราะว่าอยู่ในระดับ Heroic นั่นเอง ต่อไปก็เป็นข้อมูลข่าวสารของการรับ skin ฟรีที่ปักขอเตือนไว้เลยนะฮะว่าอย่าเพิ่งกดรับถ้าไม่รู้ข้อมูลนี้ กดเข้ามาที่หน้านี้ใช่ไหมทุกคน เราจะเห็นนะฮะว่ามันมีกล่องตัวเนี้ยขึ้นเป็นวิ่งวิ่งวิ่งสามารถรับของขวัญได้แล้วแต่มันเขียนว่าสามารถรับได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น แล้วมันไม่รู้นะฮะว่ารับได้วันนี้วันเดียวหรือเปล่า พี่ปักจะรับไปดูก่อน ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะฮะตอนนี้เนี่ยพี่ปักมีกล่องของขวัญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกล่องนั่นเองถามไหมทำไมมีหกกล่องมันมีไอเนี่ยกล่องสีฟ้าสองกล่อง ซึ่งการเปิดเนี่ยจะเป็นการเปิดสุ่มกล่องพวกเนี้ยเอามาเลือกหนึ่ง skin อ่ะทุกคนนึกภาพออกปะอย่างเช่นกล่องสีเขียวเนี่ยมีห้า skin ก็เลือกมาหนึ่งแค่นั้นเองก็เนี่ยก็เปิดกล่องสุ่มให้ดูนี่พอสุ่มมาใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นนะฮะว่าแต่ละกล่องเนี่ยมันมี skin ไหนสุ่มขึ้นมาบ้างต่างๆนานาซึ่งพี่พักต้องขอบอกเลยฮะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางคนเนี่ยก็จะไม่ได้ skin legend เพราะดวงไม่ดี แต่พี่พักขอเตือนนะจุดจุดนี้เลยที่อยากจะเตือนทุกคนก็คือ ให้เรากดมาที่หน้า Baldum ตัว skin ใหม่นี้นะฮะแล้วเลือกของขวัญ ซึ่งมันจะมีให้เราเลือกในหน้ากิจกรรมนี้นะฮะว่าจะเอา skin ไหน แล้วเลือกได้แค่ skin เดียวเท่านั้น พี่ปักเลยขอบังคับทุกคนนะฮะว่าให้เลือก skin ใหม่ของ Baldum เท่านั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้ได้ skin legend เนี่ย skin legend ที่ก็เอามาเปิดเผยในหน้าพวกนี้ต่อให้สุ่มได้เนี่ย มันก็มาแจกฟรีบ่อยมากๆด้วยฉะนั้นรับ skin ตัวนี้ไว้ดีสุดนะฮะ ถึงไม่มีเอฟเฟกต์แต่มันไม่ค่อยมาแจกแล้วนะฮะในกิจกรรมเหล่านี้เนี่ย ก็ยืนยันไปเลย นี่รับมาฟรีๆถาวรแล้วนะครับ พอรับเสร็จเนี่ยหน้ากิจกรรมนี้มันก็หายไปเพราะมันรับได้แค่ skin เดียว ทุกคนสงสัยกันไหมฮะว่า Gm ทำมาเพื่ออะไร เพราะแน่นอนเราต้องรับ skin ใหม่กันอยู่แล้วด้วยฉะนั้นเนี่ยเป็นการทำกิจกรรมเพื่อหลอกคนดูแล้วล็อกหรือเปล่าเนี่ยล็อกให้เรารับอ่ะคือแบบหลอกให้คนดูเล่นและชวนเพื่อนเขามาเล่นเกมแบบนั้นเหรอ ต่อไปเลื่อนมาข้างล่างจะเป็นกิจกรรม login สิบ วันเพื่อรับ skin ใหม่ฟรีแบบถาวรกันยกเซิร์ฟกดไปเลย มันก็จะมาโผล่หน้านี้เดี๋ยวหัวปักบังปิดแป๊บอืมเราจะเห็นหาว่าถ้าเรา login เนี่ยวันแรกก็จะได้ชิ้นส่วนตัวนี้นะฮะฮีโร่ต่อไปดอกไม้กับเป็นรองเท้ารองเท้าเนี่ยสามสิบวันอันนี้สามสิบวันสามสิบวัน สิ่งที่มีถาวรก็คงจะเป็นดอกไม้กับหน้าของน้อง Medic in Blue ของเฮ้ยนางพยาบาลฉีดยาฉีดโควิดใช่ไหมฮะทุกคน <laughs> ซึ่งต้อง login ตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดโดยห้ามขาดนะฮะเพราะว่าถ้าขาดเนี่ยในวันใดวันหนึ่งแล้ว login ไม่ทันหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็อดได้ skin นี้ไปเลยนะฮะถาวรต้องย้ำนะฮะ skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับและที่สำคัญฮะตั้งแต่วันนี้วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามแค่หนึ่ง สอง สาม สามวันเท่านั้นเปิดให้เล่นฟรีทุกโหมดทุกฮีโร่เลย พอพูดว่าทุกโหมดทุกฮีโร่พี่ปักนึกภาพออกจากกิจกรรมที่แล้วของฮาร์ลีควินตามภาพนี้นะฮะให้เราดูมุมขวาล่างมันจะชื่อกิจกรรมว่ารวมทีมรับฮีโร่ซึ่งมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมกราปีนี้หกห้าแต่ตอนนี้กิจกรรมนี้มันหายไปไหนเหรอแล้ว skin เออไม่ใช่ new hero เนี่ยมันจะมาตอนไหนอะอะหรือว่า Gm เนี่ยลบออกไปแล้วเหรอใครรู้เนี่ยบอกหน่อยแต่พี่ปักขอบอกเลยฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย Gm ได้ลบออกไปแล้วโดยฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันประท้วงให้เอากลับมานะครับ <laughs> เพราะว่ามันบอกว่ารวมทีมรับฮีโร่มันก็ต้องแจกดิอยู่ดีๆมาเปลี่ยนคำพูดแบบนี้เหรอไอ้เนี่ยก็ไม่โอเคนะครับเดี๋ยวมากัดก้นเลย Gm หลายคนสงสัยว่าเป็นฮีโร่ไหนพี่ปักเลยเอาภาพนี้มาโชว์นะฮะน้องยูเอเนี่ยเหมาะสมกับภาพเมื่อตะกี้เด๊ะๆเลยดิฉะนั้นเนี่ย Gm ครับอย่าหลอกคนเดียวนะ <laughs> จากภาพภาพนี้นะฮะ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีน้องๆสามสาว Power Puff Girl นะฮะ ใส่ชุดเสือใช่ไหมฮะแต่มันออกแนวตรุษจีนพี่ปักเลยได้รูปหลุดของรูปใหม่มานิดนึงให้เราทุกคนเนี่ยดูกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยจากภาพเมื่อตะกี้เนี่ยมันได้แจ้งว่า Garena rov Thailand เนี่ย Happy New Year ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งกิจกรรมต่างๆนานาพี่ปักก็สอนวิธีการรับต่างๆไปหมดแล้วใช่ไหมให้เราเข้ามาใน RoV เล่นเกมให้มันกันเลยนะครับแต่จากภาพถัดไปนะฮะนี่คือ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง skin ใหม่ของน้องอะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักใช่ฮะเป็น skin ใหม่ของน้องฉีของเรานั่นเองนะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยพี่ปักคาดว่าหัวมังกรที่ซ้ายขวาใช่ไหมฮะน่าจะมาในรูปแบบของวันตรุษจีนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะว่าแจกด้วยหรือเปล่าแต่มือขวาเนี่ยถือซาลาเปาใช่ไหมฮะเป็นเข่งซาลาเปาส่วนมือซ้ายเนี่ยมันเหมือนถือเขาเรียกอะไรว่าลูกพุทราที่จิ้มแบบว่าจุ่มอ่าไอผลไม้น้ำหวานอะไรหรือเปล่าเพราะว่าพี่ปักเนี่ยดูซีรีส์จีนบ่อยอ่ะพี่ปักเลยจำได้ หลังจากมี skin ใหม่ skin นี้เนี่ยซานิสก็ไม่มี skin ใหม่มาอีกเลยเออไม่ใช่ซานิสสิเซฟิสใช่ไหมฮะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยมีภาพหลุดมาว่ามาทายกัน นี่คือหน้ากาก skin ใหม่ของฮีโร่ตัวไหน พี่ปักเลยมาสรุปและมา spoil กันให้ฟังเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟัง spoil เนี่ยก็จะมาฟังโอกาสดีๆของ Garena RoV ที่เขาได้แจ้งไว้นะฮะ เข้าเกม หนึ่ง มกราคมนี้เนี่ยพบกับรางวัลฟรีๆมากมายก็อย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ แต่พี่ปังแนะนำนะฮะทุกโหมดทุกฮีโร่เล่นฟรีนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยไปรีบเล่นกันเพื่อความสนุกก่อนที่มันจะปิดหลังวันที่ สาม มกราคมนี้นั่นเอง แล้วฮีโร่ skin ใหม่ที่พี่ปักจะเผยคือ รูปภาพนี้ของเพจมุมขวาบนนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ในระดับ skin legend นั่นเองนะฮะแต่มันลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง พี่ปักเลยบอกได้คำเดียวครับว่าเฮ้ยเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยน่าจะมาขายในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ คูปอง แล้วลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองหรือว่า สามร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นแน่นอน เอาหัวหมาเป็นประกันเลยฮะ แล้ว skin นี้เนี่ยจากภาพเนี่ยฮะดูที่ภาพด้านซ้ายมันเขียนว่าเจ็ดทับสิบเอ็ด ใช่ไหมฮะพี่ปักเลยสามารถเดาแบบมั่วๆซั่วๆได้ว่า อาจจะเข้ามาขายในเร็วๆนี้ก็คือวันที่ เจ็ด หรือว่าวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมนี้นั่นเอง ซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็น skin เซตคู่กับน้องไฮยาตินั่นเองนะฮะแต่ไฮยาติยังไม่มาอาจจะมาทีละหนึ่ง skin อะไรประมาณนี้มากกว่าพี่ปักคิดอย่างนั้นนะครับเนี่ยเอ่อ skin Baldum อยู่ในนี่เพิ่งรับมาใหม่ก็อวดเชอละละกันนี่พอรับเสร็จมันก็จะเข้าแบบว่าให้เราสวมใส่แบบนี้ทันที และ skin เนี่ยน้องสวยมากนะฮะติดนิดเดียวคือไม่มีเอฟเฟกต์ skill แต่อย่างใดนะฮะแต่ต้องขอบอกว่ารับ skin นี้ดีกว่า legend นะฮะสาเหตุที่ดีกว่าย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ skin พวกระดับตัวของฟรีๆที่มาแจกในกิจกรรม อย่างเช่นอะไรปีใหม่อะไรพวกนี้เนี่ยนานๆเป็นปีมันถึงจะมาแจกอีกครั้งหนึ่งโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักเห็นความสำคัญว่ารับมันไว้ก่อน ส่วน skin legend เนี่ยแน่นอนฮะเดี๋ยวมันจะมาแจกอยู่เรื่อยๆเลยไม่ต้องเป็นห่วง ข่าวสารเนี่ยเดี๋ยวจะลงโดยเร็วเลยนะครับ เหมือนกันโค้ดเนี่ยน่าจะแจกเร็วๆนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ สุขสันต์ปีใหม่ใครมีอะไรจะอวยพรเพื่อออกคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาเด้อไปแล้วครับรักทุกคนเด้อจุ๊บจุ๊บ หมวบหมวบ <laughs>